ขายเหล้าขายบุหรี่ ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าศีลห้าคืออะไร กินเหล้าเข้าผับไม่เข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาป ตัวก็ตัวเราเงินก็เงินเราเมาก็เรื่องของเราแล้วเราจะบาปได้ไง พี่สาวก็ให้ทำธุรกิจที่เกาะเสม็ดซึ่งเราเปิดเทคเปิดผับนั่งดูลูกค้าไปด้วยก็กินเบียร์เย็นๆไปด้วยกับแกล้มอร่อยๆเต็มโต๊ะผู้หญิงคนเดียวตัวคนเดียวผมลูกน้องมีโต๊ะอาหารสามสิบโต๊ะในร้านมีวันหนึ่งธุรกิจตรงนั้นไฟไหม้ฉันทำไมต้องไปเสียดายกับสิ่งเหล่านั้นมันไหม้หมดเนี่ยแสดงว่าฉันจะต้องไปดีกว่านี้ พอขึ้นฝั่งมาก็ขายผ้าไหมตัดเสื้อ บังเอิญตัวเองเรียนจบมหาลัยด้านคหกรรมศาสตร์ แผนกตัดเย็บเสื้อผ้าก็มีพื้นฐานตัดเย็บเสื้อผ้าพื้นฐานเรื่องเส้นใยเส้นอะไรเงี้ยก็เริ่มขายผ้าไหมทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ต้องไปพักผ่อนหน่อย พอห้าโมงเย็นทุกคนก็จะนัดกันอาบน้ำแต่งตัวสวย เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดตามสไตล์และตรงนั้นก็จะมีแอลกอฮอล์ด้วยพอเสร็จจากตรงนั้นก็ฟังเพลงต่อ บางคืนก็ตีสองตีสามมาเป็นสิบปี มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาถามพี่พี่อยากสร้างพระไหมชาวพุทธเนี่ยอยากสร้างพระ มีโอกาสนี้ได้เหรอเขาเอาจานดาวธรรมมาติดแล้วตั้งแต่วันนั้นนะคะจนกระทั่งวันสุดท้ายไม่เคยหยุดดูทุกวันนี้พี่ยังเอากฎแห่งกรรมลงสอนตัวเองเพราะพี่มีความรู้สึกว่ากฎแห่งกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกคน เขาว่าก็หักดิบเลยหลวงพ่อถามตัวเองทุกวันวันนี้ทำทานหรือยังรักษาศีลหรือยังภาวนาหรือยังก็เริ่มเอามาสอนตัวเองก็เริ่มห่างเพื่อนเพื่อนเริ่มรำคาญเราชวนไปวัดชวนทำบุญแล้วตอนหลังเพื่อนก็หายหมด ก็เหลือแต่พวกกัลยาณมิตรที่เข้าไปวัด เห็นคุณค่าของธรรมะมนุษย์เกิดมาทำไมเราไม่เคยคิดเลยเรื่องนี้ก็คิดแต่แค่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ต้องทำหากินเลี้ยงครอบครัวดูแลไปวันๆในเดือนห้าหมื่นก็ไม่พอแปดหมื่นก็ไม่พอ แต่พอเข้าวัดปั๊บมันไม่ใช่แล้วล่ะพอพี่ไม่ต้องทำงานเท่าเดิมอ่ะแต่เงินมันก็มา ลูกหลานดูแลเต็มเลย คนนั้นให้หมื่นคนนั้นให้ห้าพันมันไหลของมันมาเองเนาะโดยที่เราไม่ต้องทำรายได้ที่น้อยนิดกลับมีความสุขกว่าเพราะเราถูกหล่อเลี้ยงด้วยธรรมะ วันนี้ตอบโจทย์เราได้เยอะมากเลยและทำให้เราเหนื่อยน้อยลงแต่ความสุขกลับมากขึ้นเริ่มหันกลับมามองตัวเองท่านสอนยังไงก็เก็บมาคิดเก็บมาปฏิบัติสอนให้อยู่กับความจริงแล้วก็เริ่มเห็นจริงกับคำสอน ว่าเป็นไปตามนั้น เราได้เส้นทางใหม่เราได้ชีวิตใหม่ต้องกลับ ขอบคุณท่านอย่างมหาศาลเลยสิ่งที่ท่านสอนยัง อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด ตัวนี้มันสอนเรามากเลย ทุกครั้งที่พี่นึกถึงอดีตที่พี่ทำผิดพลาดมาพี่จะท่องคำนี้อดีตผิดพลาดต้องลืมให้หมดต้องหมั่นสั่งสมบารมีให้หนาแน่นทับทวีคูณขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนี้เราได้ชีวิตใหม่การเดินตามหลวงพ่อเนี่ยไม่ผิดฉันเลือกถูกแล้ว